กราบสวัสดี เอฟ ซี เกษตรกรผู้เลี้ยงปลาและผู้ที่รอการตักปลาทุกท่านนะครับผมแม่วันนี้มาซะโอ้แดดแรงเลยนะ
อืมสองหน้าเลย
ขายปลากันก่อน มามาดูปลาตัวที่ตักได้เมื่อวานนี้ด้วย นี่ยังอยู่เปล่า ร้อยเงือกไว้เฮ้ยมันทำไมเชือกมันหย่อนอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันเชือกหย่อนอย่างเงี้ย พอคนมาซื้อแล้วโอ้โหเชือกหย่อนใช่ เอานะ ยังอยู่อยู่มั้ง ปลาเดี๋ยวเราจะได้ไปขึ้นไปดูด้วยว่าหนักกี่กิโลเสร็จแล้วค่อยไปตักของใหม่เย็นนี้กัน ใกล้ถึงเวลาเลี้ยงปลาแล้ว นั่นแน่เห็นหนวดหน่อยๆอ้อย่อ
โอ้โห
โอ้ย
อือหือ
ยังโหนก เอาขึ้นมาโอ้โหเอาอีกแล้ว
เอา อุ้ยเฮีย
โอ้ยโอ้โหโอ้โห
เฮียดู อื้อหือ
ยังใหญ่
อืม
โอ้แข็งแรง
โห
โอ้โห
สะบัด
ปลามันสะบัดนะไม่ได้ผมไม่ได้สะบัดไปขึ้นไปเช็คกันว่ากี่กิโลตัวนี้ไปไปครับผม โอ้โหคึกขนาดนี้ ดินผัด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 เลยนะ เอาแดดแรงดีดูด้วยยาวเปล่า
โอ้โหยาวมาก
ปลานะคนสั้นไป โอ้โห คึกคักดีจังวะ
สะบัดสุด
เอามาต่อกันนะครับผมมา จะทำลายสถิติเราได้หรือเปล่านะตัวแล้วห้าโลครึ่งเนาะ
ๆอืม ใช่ เฮ้ยตัวนี้มากกว่าเอา
เท่าไหร่อ่ะ
ถอดถอดเชือกก่อน
เอ๊ะมัน
แปดโลกว่าเนี้ย
โอ้โหตะกร้าสองโล
เออ
สงสัยจะหนักเชือกอยู่มั้งเนี่ย
เอาถอดเชือกออก
แก้เชือกก่อน เฮ้ยช่างไปพร้อมเชือกแล้วใช่ไหม
โห
เพราะว่าเดี๋ยวน้องมันเอาไปแล้วเดี๋ยวมันไปอยู่ในถังแล้วไม่มีเชือกเชือกไม่หนักเท่าไหร่หรอก เอ้าไป เท่าไหร่
เท่าไหร่เฮียแปดโลสอง
แปดจุด อ่ะแปดจุดสอง แหมแปดจุดสองหรือหกจุดสองสถิติใหม่เนาะ
สถิติใหม่
สถิติใหม่แหมแบ่งปันกันไปนะอันนี้น้องว่าเอาไปขายเป็นปลาเนื้อนะเราก็ขายในราคาพิเศษ นะตัวแล้วขายไปได้พันร้อยเนาะ
อ้าว ใช่
ตัวนี้หนักกว่าแต่ขายได้ถูกกว่า
อ้าวไม่เป็นไร
แบ่งปันกันไปให้เขาได้กำไรนิดหน่อยไปเอาไปส่งบนรถเลยเจนนี่ไป เอามาต่อนะผม พายดีพายหักพายหมานะนี่ลงน้ำต้องได้ละ
อืม
ขอใหญ่ๆมาเลยนะลูก อย่าให้แพ้หกโลตัวเมื่อกี้นี้นะ
รอบนี้ อืม อ่า ขอให้เข้า เฮีย หักเลย
พายหลุด
เนาะ
พาย
หักเลยอะ
พายหลุดมือ มีไหม
อ้าวได้แพ็คคู่มาเลยอะ
ถึงขั้นล้มตัวลงนอนเลยอ่ะ
รางวัลปลอบใจของวันนี้เหรอ
อ่ะใส่นี้ปล่อยอย่างเดียวนะครับผม เดี๋ยวลุ้นอีกสักทีสองทีเนาะ
ใช่
ไปเอาสารพาย
อืมหัก
ต้องบอกว่าวันนี้ผมทำเต็มที่นะผมตักเยอะมากเลย แต่มันไม่มีเนาะ
ใช่
แม้กระทั่งปลาธรรมชาติพวกตะเพียนทองที่มันมีแบบเยอะๆมากๆไม่มีเลยหายเกลี้ยงเลย
อืม อ่ะเผื่อรอบนี้ ยามโพเพ
โพเพเมื่อก่อนนี้เราต้องตักท้ายน้ำ
อืม
ตักไหนตักนั้นเลยอะ
เอาขอให้รอบนี้วิ่งเข้า อืมนิ่งอย่างนิ่งเลยอ่ะ
ลองเอาท่ายากสักทีไหม
อ่ะลอง
ไหวหรือเปล่านะเพราะพายมันดู พายมันหนัก
พายเอ้ยพาย พายไม่สมประกอบ
พายอันนี้หนัก
เอา
อุ้ย
อุ้ยเฮียเข้าแล้วแน่เลยอ่ะ
ตกใจเอง พายไปแทงไปชนปลาปักเลย
เฮ้ยเข้าสิ เข้าไหม
ไม่เข้าหรอก ชนปลา
อื
<laughs>
ม
แค่แทงพายไปก็ชนปลาแล้วอะ
โอ้
ชนแล้วตกใจปลา
เออ
<laughs> เอ้าไม่มี ได้แค่นี้ทำเต็มที่แล้วครับผม เอ้าทดเวลาบาดเจ็บให้อีกทีทำให้เต็มที่ครับผม
โหยาวาอย่างเยอะ อ้าวจิ้งจกทักอะ ต้องได้
อืม ปลาชนพายครับผม
เนาะ เอา วิ่งเข้าพายหน่อยเร็วเข้าถุงเลย
ต้องบอกมันแม่นเกินมันไม่เข้าถุงไง
อืม วันนี้มีตักแต่ชนชนเหรอเนี่ย
อืม อ่าลองต่ออายุให้ทิ้ง
มาเข้าเถอะ นิ่งอย่างเงี้ย นิ่งมากอะ
<laughs> นี่ไงไม่มีหรอก